หลังจากโรยตัวได้ประมาณ
หน้ามา
พี่หมูสิบถึงเจ็ดร้อยเมตรนะครับผมก็จะถึง ตรงถ้ำกลางหน้าผา
ไอ้ไอ้มิ้งมึง
เราก็โรยตัว
พ่อต้องดีๆแกเหนื่อย
ก่อน
ได้แล้วกูมาแล้ว
แล้วค่อยเดินไป ทางออกหนึ่งค่อยโรยตัว
แค่นี้มันให้ผมแค่นี้ พ่อไปจ้า พ่อ
ฮัลโหล
ตอนนี้ไปด้วยครับ
ทางนี้
นี่ พอได้ไหม
พอได้
ทำดีนะ เดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
ได้
ดึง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 
หน้ามา
ตกลงนี่แล้วไม่ลงเหรอ
เยี่ยมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่เอา
ใครโอ้โหเต็มหน้า
ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือปากถ้ำนะครับ นั่นก็คือเชือกที่เราโรยลงมานะครับ
ดีกว่าเราเก็บไว้นี่ใช่ไหม
ยังเหลืออีกนะ
ยังไม่เป็นไร
เหลือล่างอีกไกลมาก
นั่นน่ะมิ้งออกซ้ายเลยเออไปหาสลักไดข้างล่างอ่ะเห็นป่ะ นั่นแหละเออนั่นแหละไปนั่นเลย
นี่ก็คือบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ เพิ่งโรยตัวมาประมาณครึ่งหนึ่ง ตอนนี้กำลังรอโรยตัวช่วงที่สองกันอยู่
มาถึงหมา แฮ่อยู่แล้วจะเตะหมาตายนะ
อุ้ยใจร้าย
ดีนะเด็กเกษตร ไปอยู่ตรงเคยูแคมป์คนนั้นไม่งั้นแล้วตายขึ้นตรงนั้นตาย
น้อยดุมากนะจับตัดเตะหมาเลย
เอามันมาถึงอ่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่บริเวณ ถ้ำนะกลางหน้าผานะเดี๋ยวจะโรยตัวลงไปนะข้างล่างนะครับที่มีคน นู่นคนนั่งอยู่กันริบๆ ประมาณสักน่าจะร้อยกว่าเมตรมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ โอเคครับเตรียมตัวโรย
ลงเลยครับ โอเค
นี่กำลังโรยตัวลง
เรื่องหา
โอ้หนักหลังเลย โอ้นะครับ
อย่าอย่าดึง
ผมไม่แน่ใจไงว่ามันดัง
มันลงไม่ได้
อ่า
โทษทีครับ
ผมไม่แน่ใจไงว่ามันดังตรงนี้หรือว่าดังข้างบน
คือเส้นเชือกที่โรยลงมานะ
ลงข้างล่างเนี่ยข้างบนเนี่ย
เม้ง เอาเชือกอีกเส้นหนึ่ง
พี่พี่ปู
ตอนนี้
ใจเย็นก่อนป้อมลงมาก่อนป้อมลงมาก่อน
จากปากถ้ำลงมานะ โอเค
โอเค
อ่าพี่ปูลงครับ
อ่าค่อยๆลูดลง
เอ่อ
อ่าป้อมพักพักพักตรงหินก่อนพักตรงหินแป๊บนึง
อ่าหนึ่งสองสามสปริง
เหยียบหินสปริงมาเลยไกลๆเดี๋ยวพี่ปูแป๊บนึง
หนึ่งสองสามสปริง
เอ๊บปล่อยปุ๊บ เหยียบหินก่อนเหยียบหินก่อนระวังโอเคสปริงทีนึง ปล่อยหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ระวัง
ถอยมา นั่งเลย
เอาพี่ปูสปริงมาเลยปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะถึงมาเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามเทคเลยนะหนึ่งปล่อยหมดเลย โอเคเยี่ยม
เกือบเหยียบหัวผมเลย ลงมาเลยครับ
มันจะพันกัน เอ ลินมาทางสายหน่อยโอเค ให้เหลื่อมกันนิดนึงครับอย่าอย่าลงคู่อย่าเพิ่งลงคู่ครับ ให้เหลื่อมกันนิดนึง โอเค overhang ลงมาเลยครับระวังด้วย โอเคเส้นฟ้าค่อยๆลงมา
อ่านี่กำลังลงตัวลงมา
เลยอ่ะ
เหมือนแนวเขาอยู่ข้างบนเลยนะ จริงมันขึ้นไปอีกใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้นะ
ต้นไม้ตะแคงอ่ะ
ย่อทั้งหมดครับ ลงมาพักตรงกลาง
แม็กช้าๆ
กลางก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆโรยลงมา
แม็กช้าหน่อย
ช่วงที่สอง
เอาเลยมาเลย
งั้นมันก็ช้าอยู่ละ
สีเสื้อเขากลืนกับหินไปหมด
เออมันแยกไม่ออกหรอก
มันแยกไม่ออกเว้ย
กล้องมันก็แยกไม่ออก
ขึ้นมาเลย
ไอ้ห่าเรามองตัวนี้มันแค่มองได้แค่ถ้ำเองนี่หว่านะเพราะแม่งสูงเลย มันสูงเลยถ้ำขึ้นไปอีกนี่หว่า
อืม
ทัดกี้ลงมาท่านี้ป่ะทัด
ว่าผมสวยกว่านี้ครับ
เหรอพันต้นไม้มามั่วเลยครับ ลูดหินลูดมา
ไอ้ม็อบมันก็กลัวนะ
นี่ว่าบาปันผ้า
ใจเย็น
มันเพิ่งจะบอกว่าแม็กมึงลงพร้อมๆกันนะ
เดี๋ยวเสร็จ
หาลาย
เดี๋ยว
ใจเย็น
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จม็อบ มึงคิดอะไรอยู่มึงบอกมันหมดเลยนะ
เออ มึงจะอยู่ก็กูก็มาอยู่
ไม่ใช่บอกไม่อยากเบื่อแกรู้ไงว่ามันคิดยังไงมันก็คือ คนนึงคนหนึ่งอ่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าเราจะได้มีแนวคิดไง มีแนวคิดต่อไปว่า
ได้เลยพี่
เยี่ยม เยี่ยมโอเค